สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่ค่ะ ตัวแมลงสัตว์ที่ว่านะคะ เขาจะตัวใหญ่ขึ้นนะคะ มีหนาม จากสีออกเหลืองๆก็จะมาเป็น เขาจะลอกคราบแล้วก็จะออกมาเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ เขาก็จะกินใบนะคะ กินใบแล้วก็แห้งนะคะ อันนี้คือคราบเขาที่ลอกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คราบของเขานะคะที่เขาลอกไปแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวที่เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ยังมีหนามหนามเหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะกินทั้ง บนใบแล้วก็ใต้ใบเลยนะคะ อันนี้ก็เขาจะกินอยู่กับมะเขือทุกชนิดเลยนะคะ อย่างนี้เขากินหมดไปแล้วนะคะ เขาก็จะ เปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในใบนี่ค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะกินจนหมดถ้าเราไม่เก็บเขาออกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาจะลาม <coughs> ลามมาถึง ลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาเกาะกินที่ลูกแล้วนะคะ กล้องไม่ค่อยไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็แปลกใจนะคะสำหรับ มะเขือจานเขียวนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีตัวแมลง ชนิดที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ลูกอ้วนๆอีกแล้วนะคะ ดกด้วยนะคะ แต่กินไม่ค่อยอร่อยนะคะ ส่วนตรงนี้บ้านไร่วังพยอมก็หยอด ถั่วไว้นะคะ หยอดถั่วฝักยาวไว้นะคะ ตรงนี้ ก็เป็นพันธุ์ถั่วฝักยาวที่บ้านไร่วังพยอมได้เคย ถ่ายคลิปอยู่ประจำนะคะ นี่ค่ะ เขาเริ่ม อันนี้บ้านไร่วังพยอมกลบไว้อย่างลึกเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดจะร้อนนะคะ ไม่ได้มีหญ้ามีฟางหมกเขานะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกนะคะ เป็นพริกหยวก ดอกเขาก็เริ่ม แต่จะมีดอกที่ ขั้วเหลืองแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีแมลงหวี่ขาวเยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเขย่าแมลงหวี่ขาวจะบินออกหึมเลยนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ฉีด สารเคมีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แมลงหวี่ขาวจะเยอะมากๆ แมลงเต่าก็อุ้ยหนีเลย ก็จะเยอะไปด้วยนะคะ ตรงนี้พริกชักเริ่ม เริ่มมีใบหงิกนะคะ มีไรแดงหรือเปล่า อาการนี้เหมือนอาการ ไม่แน่ใจว่าเป็นไรแดงหรือเปล่านะคะโอ้ใช่จริงๆด้วย เป็นอาการของ พริกนะคะที่โดนไรแดงนะคะ วันนี้กล้องไม่ชัดเลย นี่ค่ะ ไรแดงจะเกาะกินท้องใบนะคะจะเกิดอาการหลังใบจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คืออาการที่ไรแดงลงนะคะต้องใช้แว่นขยายนะคะ ถ้าไม่ใช้แว่นขยายจะมองไม่เห็นนะคะนี่ค่ะ นี่คืออาการที่ไรแดงลงพริกนะคะ จะลงพริกลงมะเขือ ลงมันสำปะหลังนะคะจะเป็นไรแดงตัวนี้นะคะ ถ้าเราดูแลไม่ดีหรือว่าป้องกันไม่ดี พริกมันสำปะหลังหรือว่ามะเขือจะตายหมดเลยนะคะก็คือจะสูญเสียในตรงนั้นเลยนะคะจะต้องดูแลให้ดีมากๆนะคะ สำหรับบ้านไร่วังพยอมก็จะใช้ น้ำขี้เถ้านะคะ ผสม น้ำขี้เถ้า หนึ่งที่เราจะมาผสมรวมกันฉีดนะคะแล้วก็จะมี พริกแห้งนะคะพริกแห้งพริก พริกไล่นะคะ เอามาโขลกแช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็ยาสูบนะคะเอาผสมรวมกันไว้แต่ก็แยกจาก แยกจากน้ำขี้เถ้านะคะคือผสมแยกกันนะคะแต่เวลาฉีดพ่นนั้นจะมาใส่ถังเดียวกันแล้วก็รวมกันฉีดพ่นนะคะนี่ค่ะ อาการของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะที่การโดนไรแดงลงนะคะ อันนี้ก็ฉีดไปหนึ่งครั้งไม่รู้ว่าจะหมดหรือยังนะคะถ้าไม่หมดก็เดี๋ยวต้องมาจัดการใหม่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้นานพริกจะหยิกแล้วก็ใบพรุนใบร่วงลงหล่นหมดเลยนะคะ ก็ช่วงนี้จะมีศัตรูพืช มากมายอย่างที่บ้านไร่วังพยอมเคยบอกนะคะต้องป้องกันให้ดีนะคะแล้วก็ดูแลให้ทั่วถึงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นฟักทองนะคะ นี่ค่ะก็คงจะได้ลูกเดียวอีกตามเคยนะคะ บ้านไร่วังพยอมปลูกฟักทองไม่เคยได้เกินห้าลูกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้อยหน่านะคะ เป็นน้อยหน่าหนังกับน้อยหน่าฝ้ายนะคะ นี่เริ่มมีหนอน หนอนกินใบนะคะ แล้วก็ใช้มาถึงลูกนะคะนี่ค่ะ ก็จะเกิดการเสียหายนะคะ แต่ก็ไม่เคยได้เหลือกินเลยนะคะ ตอนแรกดกมากๆเลยนะคะกระรอกเจาะกินหมดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกล้วยหอมทองนะคะ ก็ได้แน่นอนแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกขี้หนู นี่ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ดูพืชผักสวนครัวว่าเกิดปัญหาอะไรแล้วก็มีวิธีแก้ไขด้วยวิธีใดบ้างนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ